ทหารจัดแถวทั้งหมดทำความเคารพ
มียา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yib worawat นะฮะ และกลับมาพบกันอีกครั้งกับ PUBG Mobile นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่หกแล้วนะครับ เรามากันยาวๆกันถึงตอนที่หกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาครบตี้เลยนะฮะผมสี่คนเลย ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ แล้วก็ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะฮะ โอเค ไปกันเลย มีใครได้ยินผมบ้าง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
โอเคครับ ได้ยิน โอเค ไปกันเลย ใบเตยได้ยินไหมใบเตยตอบด้วย อิฟตอบด้วยซอนตอบด้วย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค
ลงเนี้ยลงตรงเนี้ยได้ไหม
ได้ บนเขาเนี้ย
ฮะ
บนเขานี้เลยเหรอ
อืม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค เลยคนกัน
ระวังคนเดียวดิ
ห้า ห้า ห้ารถห้าปืนอะไรกันมาเลย ตามมาเดี๋ยว ตามบังมา ใส่ลงวันนี้นี่ ลงไม่ถึงกันละ
ไม่อยู่นี่
<coughs> ไปเลย ตรงนี้ไม่ค่อยมา ได้ตกทองอ่ะ กำแพงนี่ข้านข้าได้ไหม ไม่ได้อะ <coughs> ไม่มีอะไร
ไม่โอ้ยเสด็จมุง
ใครพบสักครบสามข้อนะ ได้แต่ลกส่ง โอเค ส้นอยู่ไกลไหมอ๋อส้นอยู่เล่มนู่นเนอะ
น่าจะกลัวอะไร
มีรถไหมมีรถมาตามมาเดี๋ยว
I need consumables.
ไม่มีไม่มี
ห้าก่อนก็ได้ห้าห้าปืนห้าได้ก่อน ถ้าพบรถนะแล้วก็เอารถมากัน
Get in the car.
อยากให้ทุกคนมีระเบิดควันหน่อยนะ
ได้ยินไหมหยิบ
ได้ยินครับได้
ได้ยินเราเลขไหมนั่น
ได้ยินได้ยิน มีคนมีคน
โอเค
ก็ยิงปืนเดี๋ยว กดนะ ฟังนี่ เฮ้ยอ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
หยิบยังไง
ตายครับ
I need a grip.
ขอสามเงินเกม ก็เรียบร้อย
ปืนไม่ค่อยมีเลย
I need consumables.
อยากได้ เอ็ม โฟร์
เรียบร้อยไม่มีรถเลย
Get in the car.
มันรันทำมันได้อย่างเดียวเลย
อ๋ออิฟฟาร์มแล้วถ้าลังนี้ เบเตยข้างบนมีอะไรบ้าง
เบตเลยว่ะ
เบเตย
โล่งเลย
เบเตยอาสยาม พาม ขอหนึ่งซิงเกิล
ไม่ไกลไอ้หนูเล่นเลยเลย
ขอหนึ่งซิงเกิล เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้ง
อะไรนะน้องน้องเขาว่าไม่หันเล่นเลยอะ
อะไรวะ
ได้ยินน้องเขาว่าไม่ค่อยหันเล่นเลยว่ะ
ใส่อะ กับใบเตยพอใบเตย เล่นกับใบเตยอาสยาม เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้ง ส้มลิงปิ้งค่ะส้มลิงปิ้ง
รถไปมานั่น รถ รถแล้ว
มันเป็นโผล่มา
มันอยู่คนละทีเลย
รู้รู้สึกว่าสโคปห้ายากนะไอ้นี่ด่านเนี่ย
อืม
เออ มีเบเลตไหมเบเลต
ขับรถเลยดิขับรถเลย
เอามาครับมาเลย รถน่าอยากจัง
ผมชอบมันไม่ขึ้น
เราอยู่ห้างวงกันนะ
โอ้ดีฟดีฟ
Marked a location.
มีสักตัว
ไม่ไม่ไม่ลันลัน
โอเค
เอาเลยเอาเลย
โอเคมารวมตัวตรงนี้มารวมตัวดิผม มารวมตัวที่บัง โอ้ยโอ้ยคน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 จัดจัดจัด จัดคนก่อนโอ้นาวาตีเองนะ กี่คน
ได้เลยเหรอ
กี่คนกี่คน ตายไหม
ได้ได้เลยได้ได้เลย
บอทบอทบอทไม่ใช่คน
เอาบอดได้โอเค หน่วยหน่วยรบยิงบอท ชอบจริงกับบอท โอเคเดี๋ยวมารวมที่บังนะ โอเคทหารเข้าแถว
ดีเป็นดี
ลงจากรถเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง โอ้ยเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเข้าแถวตรงหน้าบังเลย
อืม
หน้ากระ เข้าแถวหน้ากระดานนะหน้ากระดาน นี่ อย่าหน้ากระดานบังเนี่ยบังเป็นในนี่ <laughs> บังเป็นจ่าหน้ากระดาน
เอา
บุตรบุตรเราคนเป็นพลทหาร
เอา
<laughs> เอออย่างนั้นนะโอเค เดี๋ยวมีอ่ามีคอนเทนต์ในเลน อ่าหันไปทางขวามือของตัวเองขวามือของตัวเอง ทุกคนเห็นหยอดเขาปะ เห็นหยอดเขาไหมบนเขานี่บนเขาเดี๋ยวจะ
เอ็น
mark ไว้ เนี่ยบนเออเดี๋ยว
เอ็น
mark ไว้ได้แป๊บนึง เนี่ยตรงเนี้ ย
Marked a location.
อ่าใครใครวิ่งถึงคนทุดตายไปไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาเออ
<laughs> เดี๋ยวเต็ม mark ไว้เนาะ ใครวิ่งถึงคนทุดตายตกระเบิด
ไปไปไป
อย่าเกรถนะอย่าเกรถอย่าเกรถ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปตึงก่อนไปตึงก่อน
มีบอทยิงเหรอ เอ้ยมีบอทยิงมีบอทยิง สวย ตาย ไป
ไปตึงเลยเว้ย
ใคร ใครถึงก่อนตกปลาระเบิด
ขี้โกงขี้โกงเอาพารอดอะขี้โกงมากเลย
ไปตึงเลยไปตึงเลย
ใครถึงก่อน
อ่ารับ
ครับ มีด้วย
ใครถึงใครถึงก่อนตกปลาระเบิด
เลย ผมเรานึกตายผมผมเรานึกตาย
เราตาย
กี่โจ้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัดเลย
เฮีย
เร็วเร็ว
เร็ว
โอเคซ่อนรอซ่อนรอตรงนั้นเนี่ย
มา
วิ่งช้ากันเองเว้ย
แล้วน้องเก้รอด น้องไม่ฟังคำสั่งเลย
โอ้หนวดเลย
น้องไม่ฟังคำสั่งเดียวน้องต้องตกอ่าดันปืน
ไม่ตันไม่ตันไม่ตันตันเร็ว
ตายเลยมั้ง
ตายเร็ว
เสียงใครเสียงใคร
ตึงเลยตึงเลยตึงเลย
เสียงใครข้ามาบอกไอ้เบาอิด
ถึงไหนถึงไหนถึงไหน
โอเครอนั่นเนี่ยวงมาดู เดี๋ยวเคห้ารถห้ารถก่อน ครับเอง
เออซับคางแล้ว
ไปเน็ตมันค้างพวกนี้ ธรรมดาเด็กอ่าเด็กชายชาย
อะไรวะ
เด็กในมอง
เดี๋ยวเลยนะ
ไอ้เด็กเด็กไอ้มงเราเด็กชายชาย โอ้ย เห็นมาดิต้องเน็ตเลือนวันนี้ เน็ต ไวไฟ โอ้ย
ลงไงนั่น
โอ้ย
Marked a lo- Marked a location.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดติด
มียาบ้างอีก
ฮะ
ยายายา
ยา ยังอยู่ อ่า อันนี้
อันนี้
ได้น้องเดียว เอานี่
แต่ยังอันเราแก
ยังยังยานี่เอาไป ยังเบนนิด
ไปไปไป
มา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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ว้าวมีรถแล้วไป
ครับเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็น อ่าซอนซอนมานี่ก่อน ซอน มอบลงมอบลงไว้เก็บปืนก่อนเก็บปืน มอบลงไว้ดันปืน ดันปืน นี่ดันปืนมานี่ นั่นนะลูกนางลูกนางเออ เอาเย่ทิปตีเออทิปตีลงไว้ เร็ว ไปปฏิบัติ ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเร็วนุ่งวงมากเลยแปด เก้า สิบไปขึ้นรถ
ไม่
ขึ้นรถเร็ว
ขึ้นรถ
เร็วขึ้นรถ
ได้มาคนเลย
มาเดี๋ยววิดพื้น
ขึ้นรถเร็ว
อย่าพอเลยฮะเดี๋ยว
วิดพื้นเสร็จ
I need consumables.
ที่ขนม
ยังทันนะ
อิบอยู่ไหนครับ ขึ้นมาน้อง
มานี่เดี๋ยวเรานำลูก
ขึ้นมา
ไป
เคยควางระเบิดละ เผื่อ โอ้ยเจ้า ไปขึ้นรถ ทุกคนเติมยาเติมอะไรยังไง ใครควางระเบิด ขึ้นมา
อืมลั่น
โอ้ย โอ้ย ยูฮู
ตาย
โอ้ยเจอ เก็บไปเนยอ่ะนะ วงอยู่นู้น
โอเคหยดร่อนวงกันวันนี้
<laughs> ลืมเลยเป็นตีเนี่ย ไม่มีใครเตือนกันล่ะ กี้ปลืน
โจรลาว
อย่างกว่าที่ใส่ออฟตัด
ดิโดน
มัวนัดกี้ หัว
เฮ้ย
มีความมาแล้ว เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถน้ำมันหมดเลย <coughs> ไป
บอกมาได้หนู เก็บกูเลย เก็บเก็บเก็บ
เก็บ ไปแข่งรถนะ แข่งรถ
ออกนอกอุ้งเลยเว้ย
เอาเอารถตะกะลงไปเอาคันหนึ่ง มีมีได้ไหมตรงนู้นคันหนึ่งใช่ไหมข้างล่างเนาะ ไปเอารถไปรถเครื่องคันหนึ่งเร็ว มาเดี๋ยวแข่งรถกัน โอ้ย
ก็ยิง
ใครยิงไง
แต่ได้บุญเลย
เอา ใครเกี่ยวเครื่อง ใครยิงใครยิงไงยิงไงอย่ายิงอย่ายิง
มึงไงยิงไงลูกบังเลยเดี๋ยว
ไป เอาอ่าอิฟอิฟกับส้นไปนะ
โชคดีโชคดี
เฮ้ยเล่นอะไรกัน เดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยวบอกว่านี่ว่าไปไหน ทุกคนทุกคนเห็น mark ที่ซ้อมไหมทุกคนเห็นจุดที่ซ้อมไหม
ไหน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 
นี่จุดที่ซ้อมนี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อะไรในแผนที่ในแผนที่จุดที่ซ้อมมั้ยเห็นได้ไหม ดูในแผนที่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ เอะไรอะไร
มีหนึ่งตีข้างข้างบนหนึ่งตีข้างบนหนึ่งตีแคบมา
Marked a location.
กริ้ว บนหนึ่งตีนู้นก็ยิงอยู่ ริ้ว ริ้ว
Marked a location.
เดี๋ยว
หนึ่งตีข้างบน หนึ่งตีข้างบน
มือสองโลก
บัง
โอ้เกือบตายบัง
อ่าระเบิด
โอ้ยตายเร็วช่วย เร็วยิงยิงยิง
โอ้ย
ไปเลย
ตายหมด
หยกเตีย มาเลย
ตีหมดหมด
อ่า
เดี๋ยวมาที่ไก่เลี้ยงไว้ดิ
เล่นอะไรกัน โอ้ย
มึงจะไปบ่นี่
โอเคฮะก็จบลงไปนะครับสำหรับวันที่หกนะฮะของ part นี้นะฮะ
ไปเล ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอชม part ต่อไปนะฮะกับ PUBG Mobile นะฮะ
ฮะ เดี๋ยว
ว่าจะเป็นยังไงนะฮะภาพนี้แบบโอ้โห โคตรมันเลยฮะโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ